ไม่สูงพี่น้องเซงค่ะเมื่อนี้ขาวเขามาเลที่ถนนคนเดินแม่ฮ่องสอนที่เปิ้นมีจัดปางป้อยเออเออนั่นนั่น <laughs> เมื่อได้เปิ้นจัดปางป้อยชุมชนยนต์วิถีท่องเที่ยวอ่าเมืองแม่ฮ่องสอนนะฮะเนาะนั่นก็จะเป็นบรรยากาศอ่าที่เปิ้นจัดมาปางในเขาอ้อก็ได้มีการมาขาย ขายโคของชุมชน ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับสินค้าโอท็อปนะฮะเนาะของดีของเมืองแม่ฮ่องสอนนี่เป็นข้าวมุนงาเนี่ยฮะเนาะแล้วก็อันนี้เป็น โอ้หลายที่หลายตั้งครับ <laughs> อ่าคนก็มากันพองฮะเนาะเพราะว่าผลไข่ย่อยๆนะเพื่อผลตกย่อยได้แต่มีคนนำมาในในร้านปีเวียงสอดเนาะไม่ส่งค่ายากกันแทงยาวฮะเนาะมากันแทงอะเจอกูงาน <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เจอกันกูงานกูงาน <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ไม่ส่งอ๋อ <laughs> นะคนคนนำกันนะเนาะนะฮะคนขึ้นผลย่อยๆฮะเนาะเพื่อผลบ่ย่อยได้คนได้คืนเดี๋ยวได้เนี่ยค่ะเนาะพวกขายโคขายของก็น้ำหนาตะกินยังย่ำนำนะครับงานในจะมีถึงวันที่เศร้าไว้นะฮะเนาะวันที่เศร้าไว้ค่ะเมื่อเหลือมันก็มีการแสดงของตั้งชนเผ่าอยู่ค่ะอ๋อทั้งพูดนะครับ
มูซาโบดจาแล้วพี่น้องไตว่าไง ไม่สุงคา
เมืองแม่แห่งนี้มันช่างงามตา อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติธาราอยากเจอหลายชนเผ่าให้คุณรีบมา ประเพณีงามลือนามชาติพันธุ์นานา Welcome to แม่ฮ่องสอนติดกับล้านนา ยินหลีตอนหับออกค่ะ
ผมเป็นไทยใหญ่เพื่อนเป็นกะเหรี่ยง สาวสองคนนั้นมงและมูเซอร์ลีซอก็น่ารักไม่แพ้ใครจีนอยู่นานก็สวยปะโอก็คนดี มงพูดว่ายอยองลีซอควาควาจีนพูดนี่ฮาวกะเรียงขาวออมือโซเปอร์แล้วกะเรียงแดงลา ปะโอมังกะลาเดียโอมูซาบูดจาแล้วพี่น้องไตว่าไง ไม่สุงคาเอาพี่น้องทักทายหน่อย มงพูดว่ายอยองลีซอควาควาจีนพูดนี่ฮาว